ค่ะช่างอรัญค่ะ
หืมอ๋อ
สวัสดีค่ะท่าน FC ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ โอ้โหถ่ายก็ไม่บอก
ท่านลูกค้าใจดีค่ะ เราจะต้องทำแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวบ้างค่ะ เป็นเขาเรียกอะไรนะคะ เป็น คอนเทนต์แปลกๆบ้าง
ไม่แปลกแล้วเนี่ยอันนี้ ไม่ได้ตั้งตัวเลยเนี่ย
อันนี้นะคะถ้าท่านลูกค้าคะท่าน FC คะถ้าว่าหากว่าวิดีโอมืดก็คือว่าพลบค่ำแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ แล้วก็
ไม่ใช่ค่ำธรรมดานะค่ำเลย
ค่ำค่ำ สวัสดีวันลอยกระทงค่ะ
อ๋อเนาะวันนี้เราลอยกระทงพอด
ใช่ค่ะช่างอรันีคะ
ครับ
<coughs> ได้ยินข่าวว่าช่างอรัญไปพูดกับบรรดาช่างทั้งหลายว่า จะส่งดิฉันนั่งกระทงไป แล้วไปรอรับที่แม่น้ำเจ้าพระยาปากน้ำโพอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่รอแล้วรอเลยครับ
ไม่ไปรับ
ไม่รับแล้วครับ <laughs> รอแล้วไม่รับ
ช่างอรัญคิดดีๆนะคะ แล้วใครจะมาถ่ายคอนเทนต์แปลกๆให้ช่างอรัญคะ เสียยังขนาดจะนำเสนออะไรคะเนี่ยค่ำนี้นี่ค่ำนี้
ไหน อ๋ออันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้เพิ่งเกือบเสร็จ
ยังไม่ได้ขึ้นโคม
ยังไม่ได้ขึ้นโคมขัดเงา
รูปร่างเสร็จแล้ว
ยังไม่ได้ขึ้นโคมขัดเงา
โอ้ท่านไหนสนใจทักมาเลยค่ะ ขึ้นโคมแป๊บเดียวใช่ไหมคะช่างอรัญคะ ค่ะช่างอรัญวันนี้เล่มไหนคะพบค่ำแล้วค่ะ
มา วันนี้ พบค่ำอากาศเย็นๆเราไป ถางหญ้าหญ้ามันรก
โอเค ถูกใจดิฉันมากเลยค่ะ
หญ้ามันรก นี่เลยต้องแบบนี้เลยครับสำหรับหญ้าไม่ใช่หญ้าแบบว่าหนาทึบนะครับแบบว่าหญ้าโป่งหญ้าไม่ใช่ปู
ย่าปูนี่เหรอคะ เอ้าเหรอ คนละย่าเหรอคะ ขู่
โอ้ก็หญ้าที่มันรกๆครับ
อ๋อ
เพราะว่า ไม่สามารถมีดสั้นๆไม่สามารถเข้าได้
ค่ะ
ต้องแบบนี้
ค่ะ
ยาวๆนะครับอันนี้คือเหล็กบาเลื่อยตัดหินนะครับตรงนี้นะครับเป็นบาเลื่อยตัดหิน
ค่ะ ค่ะ คมแข็งจัด
มี เล่มเดียวด้วยนะเนี่ย
หมดแล้วหมดเลยนะคะ
ครับมีเล่มเดียวนะครับยาว14นิ้วนะครับใบมีดนะครับ
ค่ะ
ใบกว้าง 1.8 นะครับใบกว้าง 1.8 เกือบ2นิ้วเลย
ค่ะ
1.9 สัน5มิลนะครับสัน5มิล
ค่ะ
ด้ามยาว12นิ้ว
ได้เลย ค่ะ
ด้ามยาว12นิ้ว
น้ำหนักก็ชั่งตอนค่ำเนี่ยค่ะตอนค่ำ
น้ำหนักด้ามตอนค่ำเลยครับ
<laughs> 50 กรัม
550 น้ำหนักกำลังพอดีครับสำหรับฟันเนี่ยถางหญ้าเกี่ยวได้หญ้าตอนเย็นสบายๆเล่มนี้
ช่างรันขายเท่าไหร่คะ ดิฉันไม่ต่อเลยอะช่างรันคิดเองเลยอะ
โอ้ กะว่าจะให้ต่อสักหน่อยไม่ต้องต่อนะเอาเลยนะ
ค่ะค่ะ
550 บาท
รวมส่ง
รวมส่ง
ถึงจะด้ามยาวก็550เหรอคะ
น้ำยาว550ได้ครับได้ โอเคไหม โอเคไหม <laughs> แม่ค้างง
ดิฉันอ้าปากค้างเพราะว่าช่างอรัญลืมคิดเรื่องความยาวของด้ามไหม
ไม่ต้องต่อไงก็บอกแล้วไงไม่ต้องต่อ
เพราะว่าบริษัทขนส่งเนี่ยนะคะ นอกจากจะ พูดถึงเรื่องน้ำหนักแล้วนะคะ คราวนี้ปุ๊บพอน้ำหนักได้ก็ด้านไปวัดอะไรนะคะ วัดความยาวของกล่องใช่ไหมคะ
อ๋อ
ก็เพิ่มค่าส่งไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะฮะคม นี่นะครับผมสบายสบาย
เหล็กอะไรนะคะช่างอรัญคะ
อันนี้เป็น เหล็ก บาเลื่อยตัดหิน
เบเลื่อย บาเลื่อยตัดหินคมแข็งจัด
นี่นะครับสำหรับ งานที่ว่า
หญ้ารกๆหนาๆทึบๆค่ะ
ลก หนาๆทึบๆนี่ครับ เราเข้าไม่ได้นะฮะ
ค่ะ ถนัดซ้ายก็ถือข้างซ้าย
ด้านขวาถือข้างขวา ไอ้ที่ว่าเจอตอไม้ไม่ต้องห่วงครับขาด นี่
อ๋อ
สบายสบาย
อ๋อนี่ไม้อะไรนะกระถิน
กระถิน
ค่ะ
นี่ผมว่าผมจะ เล่นจนถึงตรงโน้นแล้ววันนี้นะ
ช่างอรัญเก็บไว้ถ่ายคลิปเรียลลิตี้กับช็อตอีกสักคลิปหนึ่งนะคะไม่ต้องเอาหมดนะคะ
ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้มันก็ขึ้น
ฮะจะขึ้นเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขึ้น
มาก่อนนะคะช่างอรัญคะถ้าลูกค้ารอนานละ
เอาเหรอ
มาโชว์ความ คม แข็งจัดคมนานคมทนมาก่อนค่ะ คมจริงๆด้วยแฮะ
คมเรื่องคมหายห่วงครับ
ถ้าเราไม่ถางให้มันได้ประโยชน์คะนี่มันยาวดีนะไม้เนี่ยไม้กระถินเนี่ยเอาไม่มีประโยชน์เหรอ
เฮ้ยมัน ไม่มีประโยชน์ เนี่ยครับ
ค่ะ
ต้องแบบนี้
ทบทวนราคากันอีกครั้งค่ะก่อนจะจากกัน
ผมให้ 550มันมีเล่มเดียว
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามีหลายเล่มก็
ถ้าหมดเล่มนี้ก็เป็น650เพราะว่าเรื่องด้ามมันยาวราคามันไปอีกอย่างหนึ่ง
ถ้าหมดเล่มนี้ก็เป็น 650 เพ ราะว่าก็บอกแล้วไง
ค่าส่งไงคะ
ค่าส่ง มันค่าส่งเล่มนี้ก็เป็นร้อยแล้วล่ะ
ใช่แล้วเพราะว่ามันยาวนั่นแหละค่ะ
มันยาว
นั่นแหละค่ะ
ก็เลย
เป็นนาทีทองไปนะคะ
เล่มเดียว นาทีทองเล่มเดียว
ค่ะ ท่านไหนสนใจรีบรับเล่มนี้เลยแล้วก็ท่านอื่นก็650
650ครับเล่มต่อไปจะเป็น650นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่า
สำหรับวันนี้ค่ะลาไปก่อนค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ